ฟรีแล้ว Eastern Exorcist Game Action RPG มูลค่า 420 บาท ให้คุณโหลดถาวรฟรีเล่นได้ตลอดไปบน PC แต่คุณต้องรีบ โอกาสนี้มีอยู่แค่ไม่กี่วันเท่านั้น ซึ่งนี่คงเป็นข่าวดีสำหรับเกมเมอร์สายฟรีที่กำลังมองหาเกมใหม่ๆมาเล่น และนี่ก็คือจุดที่น่าทึ่ง Epic Games Store กำลังแจก Eastern Exorcist Game Action RPG ที่มีเนื้อหาผสมผสานจากวัฒนธรรมตะวันออกกับตำนานปีศาจไทยให้คุณได้โหลดฟรีเล่นบน PC ซึ่งเกมนี้มีราคาปกติอยู่ที่ 420 บาท แต่ตอนนี้คุณสามารถรับไปฟรีได้ โดยไม่ต้องจ่ายเงินเลยแต่คุณต้องรีบ เพราะโปรโมชั่นนี้จะสิ้นสุดลงในวันที่ 2 ตุลาคม 2568 เวลา 22 นาฬิกา หากคุณพลาดโอกาสนี้คุณอาจต้องซื้อเกมนี้ด้วยราคาเต็ม แต่ว่าทำไม Epic Games Store ถึงต้องแจกเกมนี้ฟรี คำตอบอาจจะน่าแปลกใจกว่าที่คุณคิด และนี่ก็คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของคนมักจะพลาด Epic Games Store มักจะแจกเกมฟรีเพื่อดึงดูดผู้ใช้ใหม่ๆเข้ามาใช้บริการ และเพื่อเพิ่มยอดผู้ใช้งานในระบบของพวกเขา แต่ว่าจริงๆ แล้ว Eastern Exorcist ก็เป็นเกมที่น่าสนใจอยู่แล้วด้วยกราฟิกสวยงามแบบ 2 5D กับเนื้อหาที่ออกแบบมาเพื่อท้าทายทั้งทักษะและสตรีมของคุณ ซึ่งเหมาะสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบเกมแอ็คชั่น RPG ที่มีเนื้อหาลึกซึ้ง และนี่ก็คือส่วนที่อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้ง บางคนอาจจะคิดว่าเกมนี้ไม่คุ้มค่ากับราคา 420 บาท แต่หากคุณได้รับมันฟรีคุณก็ไม่เสียอะไรเลยใช่ไหม ดังนั้นทำไมคุณถึงไม่ลองไปโหลดมาเล่นกันเถอะ หากคุณสนใจ Eastern Exorcist คุณสามารถเข้าไปดาวน์โหลดเกมเวอร์ชัน PC ได้ที่ https://store.epicgames.com/us/t/eastern-exorcist-d49923 โดยคุณต้องสมัครบัญชีกับเว็บไซต์และโหลด Epic Game Launcher ลงคอมพิวเตอร์ก่อนแล้วคลิกปุ่ม Get และทำตามขั้นตอนได้เลยและอย่าลืมติดตามข่าวเกม PC คอนโซลอื่น ๆ ได้ที่ Online Station https://www.online-station.net/pc-console-game ซึ่งจะช่วยให้คุณไม่พลาดข่าวสารเกมที่น่าสนใจอื่น ๆ อีกมากมาย และสุดท้ายนี้คุณคิดยังไงกับการแจกเกมฟรีของ Epic Games Store คุณคิดว่านี่เป็นกลยุทธ์ที่ดีหรือไม่ ชวนมาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์ได้เลย